สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูคนโสด ความรักคนโสดชาวสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนโสด 6 ดาบ Knight of Swords นะคะ 8 ดาบ Knight of Wands แล้วก็ 1 ถ้วย มีความรักครั้งใหม่เข้ามา แต่เรายังไม่พร้อม เพราะว่ายังนึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคนเก่า move on ไปข้างหน้าแล้ว แต่ใจยัง โหยหา ยังคง แบบว่าคิดถึงคนเก่าๆนะคะ คนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุลมหรือชาวธาตุไฟนะ ที่เข้ามาหรือมีอิทธิพลต่อความคิด ความรู้สึกของคุณในช่วง 15 วันนี้นะคะ ไฟได้แก่เมษสิงห์หรือธนูนะ ลมก็คือกุมเมถุนหรือตุลนะคะ คุณยังกักขังตัวเองเอาไว้ในกรอบความคิดในกรอบความรู้สึกเกี่ยวกับคนเก่าๆ บวกกับว่ายังมีความกลัวหรือมีความระแวง ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาด้วยว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะคะ เหมือนเจอบาดแผลมาเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับบางคนที่เป็นชาวสิงห์คนโสดนะ แต่ถามว่ารักครั้งใหม่มีไหมมีเข้ามานะคะ อยู่ที่คุณจะเปิดใจหรือเปล่า นะ ต่อไป ด้านคนที่เข้ามานะคะ เขาโอเคไหม โอเคที่คุณจะเปิดใจหรือเปล่านะคะ สถานการณ์เขาเป็นอย่างไร Queen of Wands 7 ถ้วย คนคนนี้เขามีตัวเลือกเยอะนะ ชาวสิงห์เด่นที่สุดนะคะ ในที่นี้ คนที่เข้ามาเป็นชาวสิงห์เด่นที่สุด ตัวเขา ถามว่าเขาเองเนี่ยมีตัวเลือกเยอะนะ แต่ว่าเหมือนเขาไม่สนใจ ตัวเลือกอื่นอะเหมือนเขาสนใจคุณเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่น ที่มี 1 2 3 4 ว่าไปนะ เขามองว่าคุณเป็นอันดับแรกเลยที่แบบว่า รู้สึกดีที่สุดนะคะ แต่3ดาบที่ขึ้นมาตรงนี้คือ เขาก็ไม่กล้าหวัง เขาไม่กล้าฝันไม่กล้าหวัง เพราะว่าดูเหมือนคุณยังไม่เปิดใจ แล้วดูเหมือนคุณแบบ มีกรอบ มีกำแพงอะไรบางอย่างกับเขานะคะ เขาก็กลัวอกหักกลัวผิดหวังเช่นเดียวกันนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรู้สึกกันบ้าง ความรู้สึก ของคนคนนั้นที่มีต่อคุณ นะคะ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ 5ถ้วย 2ไม้เท้า 4เหรียญ Page of Pentacles โอเค เขารู้สึกว่า เขาก็กลัวเสียใจเหมือนกันนะ 5ถ้วย เขาก็แบบลังเลลังเลยังไงดีนะ จีบต่อหรือยังไงดี คือคิดไปคิดมาน่าจะวางไว้แค่เพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนคุณก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย อยู่กันแบบคุยกันไปเป็นลักษณะเพื่อนไปก่อนก็ได้ เพราะว่าอนาคตมันยัง เขายังมองเห็นอะไรบางอย่างในอนาคตอยู่ว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าคำว่าเพื่อนได้นะคะ ส่วนตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขา ไพ่สลับกันได้นะ Nine of Cups นะคะ 10 ดาบ คุณอยากจะรู้สึกดีกับเขานะ แต่คุณกลัวเจ็บอะด้วยไพ่10ดาบกับไพ่3ดาบที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณกลัวเจ็บ คุณกลัวผิดหวัง คุณกลัวอกหักซ้ำซาก กลัวหนีเสือปะจระเข้ ถามว่าคนนี้เป็นคนที่โอเคไหม จากที่ดูอะ เขาไม่มีเจ้าของ เขามีตัวเลือกเยอะก็จริง แต่เหมือนเขาตัดทุกตัวเลือกเพื่อที่จะมาคุยกับคุณ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ โอเคในระดับหนึ่ง แต่ใจของคุณอะบาดแผลเก่ามันยังไม่หายนะคะ บาดแผลเก่ามันยังไม่หาย มันยังสดใหม่ มันยังคงแบบเป็นสะเก็ดอยู่เลยนะคะ ยังต้องการเวลาในการเยียวยารักษาหัวใจนะคะ ต่อไปค่ะบทสรุป บทสรุปนะคะจะเป็นอย่างไร ความ สับสน ที่จะไปต่อกับคนใหม่ หรือสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง มีคนที่โอเคเข้ามาจะเติมพร้อมและที่จะเติมความโรแมนติกหรือเติมความสดใสเติมความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ เป็นความรักครั้งใหม่ยังไงก็เข้ามาแน่นอน อยู่ที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะเปิดใจรับเข้ามาหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะ CMC Move on นะคะ Move on ค่ะ ไพ่บอกCMC บอกให้ move on นะคะ move on ได้แล้วนะ ขอเพียงโอกาสนะ เขาบอกว่าขอเพียงโอกาสลองคุยดูไหมนะ ยังติดอยู่ตรงนั้นนะคะ ยังติดอยู่กับอดีต กับคนเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ กับความกลัวและความเจ็บปวด ให้ความรักนะคะ Reconciliation นะคะ Release your ex ค่ะ Romantic feeling นะคะ หรือจะอาจจะมีเกณฑ์ที่คนเก่าจะกลับมา แต่ไพ่บอกว่าให้ release เขาออกไปเถิดละ ทิ้งแบบว่า clear energy เก่าๆ คนเก่าๆนี่ออกไปดีกว่านะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เพราะว่ามีคนที่เขาพร้อมที่จะมี romantic feeling กับคุณอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ที่เขากำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นั่นเองนะ โอเคค่ะ คลิปของคน โสดสิงห์ก็จะเป็นประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่จะเป็นอย่างไรบ้างนะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ Page of Pentacles 10 ดาบนะคะ ไพ่เดท ไม่สู้ดีเลยสำหรับชาวสิงห์คนมีคู่นะคะ มีเกณฑ์เลิกลา มีเกณฑ์จบความสัมพันธ์เนื่องจาก ปัญหาเก่าๆ ปัญหาที่มันคาราคาซังมานาน ปัญหาที่มันยังแก้ไม่หาย แก้ไม่ตก ต่างคนต่างแบบมันระหองระแหงกันสุดสุดแล้วมันถึงขั้นแบบเป็นได้เส้นสุดท้าย เป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วอะนะคะ ประมาณนั้นนะ แล้ว สุดท้ายมีเกณฑ์ที่จะปลดปล่อยซึ่งกันและกันต่างคนต่างแยกย้ายไปในทางของตัวเอง ไปในเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะมีช่วงที่ เป็นอะไรที่แบบหนักสำหรับคุณที่จะต้องรับมือเลยเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างหนักเลยนะ คนที่มีอิทธิพลก็จะเป็นคนชาวธาตุดินหรือคนอายุน้อยกว่าหรือเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านคนรักของคุณบ้างนะคะ สถานการณ์เป็นยังไง สถานการณ์ของเขานะคะ เขาเจอโอกาสใหม่ๆนะคะ แล้วเหมือนกับว่าเขาหันหลังให้กับเรา โอกาสใหม่ตรงนั้นน่าจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาด้วยความที่มีไพ่เดวิลนะคะ เป็นคนใหม่เป็นมือที่3ที่เข้ามาตรงนี้นะ บุคคลที่3นะ 3ไม้เท้านะ จึงทำให้เขาเนี่ยเพิกเฉยกับความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่สนใจ แล้วก็ไม่แคร์เลยก็หันหลังให้กับเราโดยปริยายนะคะ มีเกณฑ์เลิกราที่ค่อนข้างสูงในบางคู่นะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะคะ โอเค ทีนี้แล้วเขายังหลงเหลือความรู้สึกดีๆกับเราอยู่ไหมนะ เขาคิดยังไง กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่างๆ นะคะ เขาคิดยังไง 10ถ้วย เขามองว่าความสัมพันธ์มันมาถึงจุดที่มันนิ่งแล้ว มันเบื่อ มันหน่าย มันขม มันเหมือนความรักที่มันเคยหวาน แล้วตอนนี้มันขม ทุกอย่างมันขมแล้ว เขาก็เลยรู้สึกว่ามันมีความน่าเบื่อ มีความนิ่ง ไปแล้วนะคะ ความมั่นคงต่างๆ มันก็มีความเปลี่ยนไปนะคะ เขาไปเจออะไรที่มัน หวือหวามากกว่า ไปเจออะไรที่มันสดใหม่ อะไรที่มันแบบว่า มีความสุขมากกว่า เขาก็เลยตีกำแพงกับคุณนะคะ ถามว่าที่ผ่านมารักไหม รักนะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะ เขาอยากที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ บทสรุปนะคะ จะเป็นยังไง บทสรุป จะเป็นอย่างไรนะคะ 8ถ้วย Queen of Pentacles 9 ดาบนะคะ การหันหลัง การเลิกลา การ เบื่อหน่ายทุกอย่างนะคะ การไม่ใส่ใจ การเพิกเฉย มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกังวล วิตกกังวลกับความสัมพันธ์นี้ คุณไม่รู้ว่าคุณจะแก้มันยังไง คุณไม่รู้ว่าคุณจะผ่านมันไปได้ยังไง บางคนนอนไม่หลับนะคะ กระสับกระส่าย บางทีแบบฝันร้าย เกี่ยวกับ หลายๆส่วน ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงได้เลยนะคะ 6เหรียญนะคะ 4ถ้วยคุณพยายามจะให้อภัยเขานะ หรือมันจะมีเกณฑ์การให้อภัยกันเกิดขึ้น แต่ตัวเขาไม่รับอะไรเลยอะ เขาเพิกเฉย เขาเฉยชากับเรามากนะคะ เขาไม่เอาอะไรทั้งนั้น และสุดท้ายกลายเป็น10ดาบ ก็คือความเจ็บปวดที่อาจจะต้องเข้มแข็งในช่วงนี้เพื่อที่จะผ่านมันไปให้ได้นะคะ โอเค ต่อไป เซียมซี เสียใจนะรู้ไหม รักนะแต่ไม่แสดงออก พิเศษกว่าใคร ไพ่ความรักนะคะ Chemistry Love yourself first Pay attention to red flag นะคะ ในที่นี้นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ใน 15 วันนี้มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างบ่งบอกให้คุณได้รู้เกี่ยวกับมีเรื่องของบุคคลที่3 หรือมีการเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปของคนรักนะคะ อย่างไรก็ตามนะไพ่ขึ้นมาบอกว่า love yourself first ก็คือให้รักตัวเองก่อนนะ ไม่ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหน คุณจะแคร์เขาแค่ไหน คุณจะให้อภัยเขาแค่ไหนยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ไม่งั้นคุณจะเจ็บหนักกว่าเดิมมากๆนะ ต่อให้คุณแบบ มีแบบความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ดีกับเขาแค่ไหน chemistry strong ยังไงก็ตามนะคะ คุณจะต้อง เซฟตัวเองด้วยนะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ สถานการณ์ The World นะคะ 10 เหรียญนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดูสวย ดูดีเลยแหละนะคะ ดูดีเลย เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี แต่ว่ามันมีไพ่ที่ติดขัดอยู่นิดเดียว เท่านั้นแค่ไพ่ใบเดียว แต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น 5 ถ้วยเหมือนเป็นการเลือกสักอย่างหนึ่ง บางคนเนี่ยมีการเริ่มต้นใหม่ไปได้ดีแล้ว แต่ว่ายังคงแบบรู้สึกเกี่ยวกับอดีตหรือคนเก่าๆ มีความคลางแคลงใจหรือมีความกลัวนิดๆหน่อยๆนะคะ เกี่ยวกับอดีตที่มันจะแบบยังตามหลอกหลอนอยู่ในความรู้สึกหรือความคิดนะ ความรู้สึกสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ มีเกณฑ์ ที่จะได้สมหวังกับคนที่กำลังคุยหรือดีลอยู่ตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกมีความเติมเต็มรู้สึกสบายใจกับความสัมพันธ์นี้มากเลยนะ มันอิสระมันเสรีมัน perfect สำหรับคุณตอนนี้มันเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วนะคะ แล้วทีนี้ด้านตัวของเขานั้นเป็นยังไง ตัวเขาเป็นอย่างไร 8ถ้วยนะคะ 2ไม้เท้า Tower 8เหรียญนะคะ เขาหลงรักคุณตกหลุมรักคุณแบบไม่คาดคิดเหมือนกันนะคนคนนี้ค่ะ เขาเพิ่งหันหลังจากความรักหรือความสัมพันธ์จากใครมาแล้วก็มาเจอคุณนะคะ อาจจะคุยหรือรู้จักกันผ่านทางโลกออนไลน์หรือเป็นคนทางไกลนะคะ เขาก็พยายามที่จะพิสูจน์ความสัมพันธ์หรือพยายามที่จะ พยายามแบบเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะEmpress คือเขา คุณอาจจะเจอกับบุคคลที่เป็นสายเปย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ เป็นสายเปย์เป็นคนที่แบบค่อนข้างทุ่มทุนสร้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์เลยนะคะ ทุ่มเทมาก พยายามที่จะทำให้มันโอเคที่สุด ความสัมพันธ์นี้อยากให้คอมมิตเมนต์ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็น่าจะมีเกณฑ์ ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรหลังจากที่วันที่ 15 นะ ต่อไปนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไง Page of Wands Page โอเค เขารู้สึกดีๆกับคุณนะคะ คนมีเงินนะ คนเนี้ยมีเงินนะคะ เป็นผู้หญิงมีเงิน เป็นผู้ชายมีเงินนะคะ รวยพร้อมเพย์นะคะ โอนไว รักแล้วโอนไวนะ คนคนนี้นะคะ มีแต่ความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะ ถึงบางครั้งบางทีเขาจะแบบ ลังเลอยู่บ้าง ด้วยความรู้สึกบางอย่างนะคะ แล้วตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขา สี่ไม้เท้า คุณอยากคอมมิตเมนต์กับเขาอะดูสิ 10ไม้เท้า 10ถ้วย 4ไม้เท้า 10ถ้วย 9ดาบ แต่ก็ยังลังเล ยังกังวลเกี่ยวกับคนเก่าว่าจะวนกลับมาหรือเปล่า ยังไปคิดเกี่ยวกับคนเก่าอยู่เลยนะคะ ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับคนเก่าแล้ว ลุยคนใหม่คนนี้แหละ ที่คุยอยู่ที่ดีลอยู่เนี่ยแหละนะคะ ดีสุดแล้ว เนาะ โอเค บทสรุปนะคะ บทสรุป สิงห์ สัมพันธ์ไม่ชัดเจน Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลง มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีตัวเลือกเข้ามา และเป็นความรักเข้ามาแบบไม่คาดคิดเลยนะคะ เป็นความรักที่โอเคเลย อาจจะเข้ามามากกว่า1คน ซึ่งคุณอาจจะต้องเลือก นะ แต่ตอนนี้อาจจะยังเลือกไม่ได้ แต่จะต้องเลือก แต่มันมีคนหนึ่งที่ เพอร์เฟกต์ที่สุดนะคะ เลือกให้ถูกแล้วกันนะ ไปเดาเอาเองนะ ต่อไป เซียมซี นะคะ เซียมซี แค่ความเหงา พิเศษกว่าใคร เหตุเกิดจากความเหงา มีแต่ความเหงา ความเหงาหมดเลยนะคะ แต่มันก็จะมีคนที่จริงใจแหละ อยู่ในหนึ่งในนั้น นะคะ หนึ่งในนั้น เป็นสายเปย์โอนไว You deserve love ค่ะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรัก มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ มีสัญญาณของเนื้อคู่หรือคนที่ใช่นะคะ deception คือระวังคนที่เข้ามาหลอกคุณนิดหนึ่งนะ ในตัวเลือกเนี่ยมันมีมากกว่า1คนที่เข้ามา มีคนที่โอเคมากๆ1คน แล้วก็มีคนที่หลอกนะ คนที่ไม่จริงใจอ่ะ1คนที่เข้ามานะคะ ดูให้ดีก็พอ โอเค คลิปของชาวสิงห์ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ